ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าทุกคน วันนี้เรามาทำบุญนี่แจกชาวบ้านเนาะ
เตรียมตัวภาวนา
การเป็นผู้สืบทอดความเชื่อจากพระครูเองและเปาโลอย่างแข็งขัน ถูกต้องเที่ยงตรง และนำนาวาของพระศาสนาจักรไปสู่เป้าหมายปลอดภัย ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนอ๋อมก็มาทำบุญ ซึ่งเป็นวันครบรอบที่ตาของอ๋อมเนี่ยเสียนะคะ ก็เลยมาทำบุญใหญ่ให้ตานะคะ วันนี้ก็พี่แฟนเล็กก็มาด้วยแต่ว่านั่งอยู่ในโบสถ์ก็คือจะทำเป็นพิธีคริสต์นะคะ ทุกคนเพราะว่าทางบ้านเนี่ยเป็นคนคริสต์แต่ตาเนี่ยเป็นพุทธนะคะ แต่ว่าวันที่ตาเสียเนี่ยแม่ได้ทำพิธีคริสต์กับคริสต์ให้กับตานะคะ วันนี้เราก็มีของมาทำบุญนี่เดี๋ยวให้ดูขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าทุกคน วันนี้เรามาทำบุญนี่แจกชาวบ้านเนาะ
เตรียมตัวภาวนา
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ไปดูพิธีของคนคริสต์คาทอลิกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ามี FC คนไหนเป็นคริสต์คาทอลิกหรือเปล่า ก็จะมีพวกผลไม้ด้วย
ทุกร้อยด้วยความรักของพระองค์ โปรดประทานพระจิตของพระองค์และสรรพสิ่งจงอุบัติขึ้นมา
แฟนเล็กก็นั่งอยู่ข้างใน
และพระองค์จะทรงเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่
ตอนนี้เขาก็เริ่มสวดกันแล้วนะคะ
พระองค์ทรงสอนใจสันตุด้วยการส่องสว่างของพระจิต โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายในความเที่ยงธรรมโดยพระจิตนั้น
สวัสดีครับ
และโปรดให้รับความ
ไม่ให้แนะนำชื่อเลย
ของพระองค์ท่านเสมอ
ได้กินข้าววิ่งกันมาไปเรื่อยครับผมวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามานั่งทำบุญกับให้ตาน้องอ๋อมครับ
เจ้าทั้งหลาย
มาช่วยเก็บข้าวโพดด้วย
ในสวรรค์พระนามพระองค์จง
นี่บรรยากาศ
พระอาณาจักรจงมาถึง
บรรยากาศรอบๆโบสถ์ก็จะเป็นรอบล้อมไปด้วยภูเขา
โปรดประทานอาหารประจำ
โบสถ์ก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ
ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้
เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดไว้ก่อน
เหมือนข้าพเจ้า
ประการ ขอให้พระองค์ท่านได้รับความร่วมมืออย่างดีจากบรรดาผู้นำพระศาสนาจักรทุกท่าน ในการเป็นผู้นอบน้อมเชื่อฟัง และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ในการเป็นผู้สืบทอดความเชื่อจากนักบุญเปโตรและเปาโลอย่างแข็งขัน ถูกต้อง เที่ยงตรง และนำนาวาของพระศาสนาจักรไปสู่เป้าหมายปลอดภัย ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อคริสตชนทุกคนจะได้มีความนอบน้อมเชื่อฟังต่อผู้อภิบาลของตน ในภารกิจแห่งรักและรับใช้ มีความเชื่อที่มั่นคง วางใจในการนำและความช่วยเหลือของพระองค์ โดยปราศจากความหวาดกลัวในการประกาศข่าวดี ต่อการสู้กับความชั่ว และการดูแลผู้ที่อ่อนแอ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อบรรดาคริสตชนผู้ถูกเบียดเบียน โปรดให้เขาเหล่านั้นได้รับพละกำลังจากพระคริสต์เจ้า ให้สามารถยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อตราบจนวาระสุดท้าย ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อเราทุกคนในที่นี้จะได้ออกไปประกาศข่าวดีพระคริสต์เจ้า แก่บุคคลรอบข้างด้วยความรักและความเชื่ออย่างแท้จริง ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า ให้เราภาวนาสำหรับ วันบัณฑิต สมจิต ศรีมณี และฟรานซิสโก ตะวัน กัญญาพันธ์ ปีชาติ ประกาศช่องสุขยุทธวร ให้เราทั้งสอง และ พี่น้องจงภาวนา พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสร้างอานุภาพทรงรับคำถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอให้คำภาวนาของอัครสาวกเปโตรและเปาโลขึ้นไปยังพระองค์พร้อมกับเครื่องบูชาซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายถวายในพระนามของพระองค์ ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย กลับมีใจศรัทธาในการถวายสักการะบูชานี้ด้วยเถิด ดังนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่านเถิด ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงฉันค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าหนึ่งขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อย่างยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้อ่านประกาศพระธรรมบันทึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการพระคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวาย
ตอนนี้ก็เริ่มปิดพิธีแล้ว แล้วก็มา standby เอาไว้ แจก คนที่มาร่วม เข้าโบสถ์วันนี้นะคะ ก็ประมาณ
พร้อมๆกันนะครับผม พูดยัง
อันนั้นเดี๋ยวนันเป็นคนถือกล้องให้ออมได้เด้อเดี๋ยวออมจะไปยืนตรงนั้น
พระฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า ดวงฤทัยนิรมนต์ของพระแม่มาริอา
รอคนออกมานะครับผม
ข้าแต่พระนักบุญฟรานซิสแห่งอาสซีซี
สะพายกระเป๋าไว้
นักบุญชายหญิงทั้งหลายของพระเจ้า ปุญญราศีวรณสักขี
หนูได้ยังมา
ไปละ อัน แต่ชุดสวยนะ
ได้ครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว นี่ตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคน คนก็ไม่เยอะมากนะทุกคน ก็ประมาณ30คน40คนนะ คนก็ ประมาณ มันก็ หนูมาเอาของ รับของรับของ มีการให้เงินให้ซองให้น้องๆนะพี่ๆนะ น้องคนนี้เก่งมากๆนะอยู่บน พระคริสต์ ได้ของกลับบ้านกันเลยคนนะ เอาไปกินที่บ้านนะฮะ อะไร เนี่ยเงินเป็นเงิน
เงินเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ย่าเหมือนพี่แฝดจังเลย
อืม
FC พี่แฝด
ครับผมขอบคุณครับ
หันหน้า ขอบคุณพี่แฝด ขอบคุณครับ
เอาไปกินขนมเอาไปโรงเรียนนะเอาไปโรงเรียน
แม่ดูพี่เขาคุยด้วยก็คุยกับพี่
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ ไป เหลืออันนี้เหลือใช่ป่ะ
อันนี้เหลือเดี๋ยว
เราไปให้ชาวบ้านคนยังไม่มากันแล้ว
เหลือคนที่แบบ ปิด วัดแบบ
ใช่
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
โบสถ์ใหญ่มากนะ
แล้ว
โอ้ยฝนตกพอดีเดียว ฝนตกพอดีทุกคนดูดิ ฝนตกได้เวลามากเสร็จงานคือฝนตกเลยนะพี่ๆนะ
ขอบคุณหลายๆด้วยนะ ขอบคุณมากมาก เอาประเดี๋ยวเอาใหม่ประเดี๋ยว
เสร็จงานฝนตกพอดีนะ ฝนตกได้เวลามากเลย
ได้จังหวัดนะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันละขอให้ทุกคนได้บุญจากคลิปนี้นะครับผม
ดูแค่นี้ก็รู้เลย เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
ไปเสร็จแล้วใช่ป่ะ
แม่ไม่ต้องไปแจกแม่
ขอให้ทุกคนได้บุญจากคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แจกให้หมดนะครับผมแจกให้หมดนะ เป็นไง